สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอดมินมะปรางอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะมีแนวทางตัวเลขคิดว่าฟันธงเลยแหละ ว่างวดนี้ต้องออกแน่นอน เมื่อวานเนี้ย ลุงชาญเขาไปที่บ้านลุงพลแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ เขาบอกว่าแม่น้องชมพู่ฝันว่าน้องชมพู่มาหาแล้วเขาก็ได้กอดด้วย แล้วก็น้องชมพู่บอกเลขนะคะ เลข2ตัว ก็คือ14แต่ตาชาญไม่ได้จ่ายเงินซื้อเอง ป้าแตนซื้อให้ตาชาญ แล้วก็ งวดนี้ที่ดังมากเลย ดังแล้วก็เจ้ามือหลายเจ้าเนี่ยปิดไปเลยคือทะเบียนบ้านลุงพล ที่ย้ำหลายคลิปเลยว่าทะเบียนบ้านลุงพลเนี่ยอย่าลืมนะ คือว่าเขาเป็นกระแสดังตอนเนี้ย ทั้งประเทศเนี่ยไม่มีใครดังเท่าลุงพลแล้ว คือทะเบียนบ้านเขาเนี่ยยังไงต้องซื้อค่ะ 79/2 แต่ว่าคนทำเนี่ยเขาทำมาผิดเป็น 79 หมู่ 2 ถ้าจำไม่ผิดนะ 79 อาจจะกลับหัวเป็น 76 ถ้า3ตัวก็ 279 276 79 2762 ประมาณนี้นะคะ ต้องซื้อติดไว้ <coughs> ขออภัยโทษนะ <coughs> ต้องซื้อติดไว้นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะ ทะเบียนบ้านลุงพล แล้วก็ของเจ้าจุก กุมารเจ้าจุกก็เข้าแม่นเขาบอกว่าเขาถูกกันมาหลายงวดแล้วนะคะ วันนี้ให้ 5995 นะ อภินิหารในจุกนะคะ ตัวเลขเด็ดถูกหวยมา3งวดติดแล้วนะคะ 5995 ก็เป็น 5665 <coughs> ให้เน้นข้างล่าง เพราะว่า ไปชนกับ อายุของ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ ตอนนี้ดังมากเลย 95 ปี 76 พรรษา ก็ให้ซื้อกลับเอาด้วยเป็น 65 76 ก็อย่าลืมซื้อเป็น <coughs> 79 ที่ตรงกับทะเบียนบ้านลุงพล เพราะย้ำหลายคลิปมากเลยเรื่องเลข 7679 เนี่ย แล้วก็ของน้องเพชร ที่ว่าตัดสินใจล้วงหายเพียงลำพัง แต่ว่าไม่มีวิดีโอ เพราะว่า น้องเขาแอบไปล้วงโดยลำพังไม่ได้บอกใครนะคะ ก็อย่าลืม กลับหัวเป็น 59 ด้วย จริงๆเลขงวดนี้ไม่ได้เยอะเลยที่ว่าคัดมาให้แล้ว อันนี้เป็นหวยทดลองสลากออมสินนะคะ เห็นเขาบอกว่าทดลองเมื่อวันที่ 24 สิงหา วันที่ 1 610 นะ ข้างล่าง 56 อันนี้เป็นเลขของ ปู่พ่อปู่วังนาคิน แล้วก็ตรงนี้คือ วัดจูมศรีนะคะ ของหลวงปู่ชีปะขาวนะคะ ดังมากเข้าทุกงวด งวดที่แล้วเนี่ยให้ 816 แต่ว่าออก 811 งวดนี้ให้ 672 ข้างล่าง 56 56 เนี่ยไปชนกับ น้องเพชรล้วงไห แล้วก็ จะเป็น 59 ก็ได้ อายุหลวงพ่อรวย ก็ที่น้องกุมารให้นั้น 59 ก็เป็น 56 ได้ ข้างล่างเนี่ยให้ซื้อไปเลยค่ะ 56 กับ 59 2 ตัวนี้นะคะ 56 กับ 59 ส่วน 3 ตัวข้างบน ให้ซื้อ 672 กับ 972 972 จะไปตรงกับทะเบียนบ้านลุงพล 79/2 เลข 6 อาจจะกลับหัวเป็น 9 2 ตัวบนเน้นๆก็คือ 67 กับ 97 ก็กลับกันเองนะคะ แล้วหรือไม่ก็ไปตัด เป็น 62 67 72 ก็เป็น 97 92 72 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตัดเล่นดู งวดนี้ คือข้างบนที่แอดมินให้เน้นก็คือ 76 กับ 79 ข้างล่างให้เน้นคือ 56 แล้วก็ตัวกัน 59 3 ตัวก็คือ อันนี้ไปซื้อขบกลับเอาเองนะ 672 กับ 972 งวดนี้นะคะ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้าแอดมินมีเลขดีๆ มีข่าวสารเด็ดๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ